เห็นยูทูบเบอร์เราก็จ้องกันแล้ว จะได้สัม
ตรงนั้นเลยค่ะเนาะค่ะท่านทนายค่ะ เอฟ ซี ขาเนาะค่ะ
ทีมทนายลงมาแล้วนะครับผม คงมีการแถลงนะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับลุงครับ
ท่านทนายท่านทนายน่ารักมากค่ะตื่นเต้นมากเลย
วันนี้เป็นวันที่ศาลได้โปรดนัด ตรวจพยานหลักฐาน พยานหลักฐานทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายโจทก์ร่วม <coughs> และก็จำเลยทั้งสอง แต่ในวันนี้ ทางฝ่ายโจทก์กับฝ่ายโจทก์ร่วมเขามีพยานบุคคลที่จะนำสืบกับศาลเนี่ยประมาณหกสิบปาก ใช้เวลาสืบพยานประมาณสิบหกนัด ส่วนโจทก์ร่วมก็รวมอยู่ในนั้น <coughs> ส่วนจำเลยเนี่ยมีพยานทั้งหมดประมาณยี่สิบเก้าปาก ก็ใช้เวลา สืบพยานประมาณ เจ็ดนัด เจ็ดถึงแปดนัด หลังจากนั้นเนี่ยทางฝ่ายจำเลยก็ ขอให้ศาลออกเดินเผชิญสืบ คือหมายความว่า สืบพยานโจทก์จำเลยเสร็จสิ้น ประมาณเดือนธันวาคม ผมก็แถลงขอให้ศาลออกเดินเผชิญสืบไปดูสถานที่เกิดเหตุ ไปดูจุดตั้งแต่ออกจากบ้านจุดที่สองที่สามจนถึงจุดพักศพก่อนที่ท่านจะพิจารณาคดีครับ หลัก ก่อนที่ท่านจะ มีคำพิพากษาต่อไป หลักๆก็คือ <coughs> วันนี้ ได้ประกบพยานกัน พยาน
เป็นเป็นนัดอะไรแล้วเราน่าจะมีพยานกี่ปากที่จะมายืนยันกับศาล
คือต้องบอกก่อนว่าคดีเนี่ยนะครับเป็นวันนี้เป็นนัดพร้อมนะฮะนัดพร้อมก็คือนัดมาคุยกันว่า เราจะสืบพยานทั้งหมดประมาณ เอ่อผมจำไม่ได้แปดสิบ แปดสิบหกปากมั้งนะครับแล้วก็จะสืบกันวันไหนบ้างนะครับแล้วก็ใช้เวลากี่เดือนนะครับในการสืบนะฮะก็จะเป็นน่าจะเป็นการกำหนดในลักษณะนั้นนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็วันนี้ที่มาเนี่ยเป็นตัวแทนของทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายอาคมคงสวัสดิ์นะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็มาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายื่นถอนทนายไปตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่า การถอนทนายเนี่ยนะครับต้องให้ศาลอนุญาตนะครับแต่ว่าวันเนี้ย ศาลยังไม่อนุญาตเพราะว่าทางลุงพลป้าแตนเนี่ยยังไม่ได้แต่งทนายใหม่เข้าไปนะครับคือมีการแต่งทนายใหม่นะครับก็คือแต่งลุงพลคนเดียวนะครับแต่ว่าป้าแตนยังไม่แต่ง พอป้าแตนยังไม่แต่งปุ๊บเนี่ยศาลก็เลยยังไม่สั่งอนุญาตให้ถอนทนายพอยังไม่สั่งปุ๊บเนี่ยทนายชุดเก่าก็ต้องมาเพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีความผิดนะฮะว่ากลายเป็นว่าทิ้งคดี นะครับแล้วศาลจะรายงานไปที่สภาทนายแล้วก็โทษของทนายที่ทิ้งคดีเนี่ยก็อาจจะถูกถูกถอนใบอนุญาตได้นะครับก็เลยต้องมาวันนี้ครับซึ่งวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าทาง ป้าแตนเนี่ยจะแต่งทนายเข้าไปในวันนี้เลยหรือเปล่านะครับถ้าแต่งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะขอศาลพิจารณาเรื่องการถอนทนายก่อนนะครับถ้าศาลมีคำสั่งให้ถอนทนายเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยผมก็หมดภาระหน้าที่แล้วผมก็จะกลับก่อนนะครับส่วนทางลุงพลกับทนายใหม่ก็อาจจะ ดูแลในคดีต่อไปครับ
ขึ้นใช่ไหมเห็นเมื่อวานไปทำบุญมา
ค่ะ
เมื่อวานได้บอกอะไรกับน้องไหมคะที่ทำบุญ
อ่า บอกให้น้องกลับบ้านเนาะ แล้วก็เมื่อวาน ก็มีเหตุการณ์แปลกๆก็คือมีธูปลอยอยู่ในบ้านทั้งวันเลยค่ะ ทั้งๆที่พวกเราไม่ได้จุดธูปกันน้องพูดแล้วขนลุกนะคะ นอนด้วยกันอ่ะหมวยก็แบบ พอแม่คือจะมีกลิ่นธูปเฉพาะในห้องนอนแม่นะหมวยเนาะเวลาเปิดประตูนี่ได้กลิ่นเลย
ในส่วนตรงเนี้ยคือเหมือนแบบน้องเขาอยากบอกอะไร
แม่รู้สึกว่า น้องน้องกลับมาที่บ้านน้องมาแล้วค่ะ แล้วก็ ค่อนข้างจะหวั่นบ่อยค่ะ เหมือนถ้าถูกเอ่อกักขังด้วยคุณไสยต่างๆเหมือนน่าจะหลุด น่าจะกลับมาบ้านได้แล้ว
เล่าความฝันให้ฟังได้ไหมคะว่าล่าสุดเนี่ยฝันเห็นน้องยังไง
น้องวิ่งมากอดแล้วไม่ใส่เสื้อแต่ว่าหน้าตามีความสุขเหมือนเด็กวิ่งเล่นน้ำฝนแล้วก็ เอ่อ หัวเปียกๆอะค่ะแต่ก็มีความสุข ไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าฝันเหมือน ไม่สบตากันเหมือนเมื่อก่อนอะ
ค่ะอืมทั้งความฝันที่เห็นทางทางครอบครัวก็เลยแบบ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าน้องอาจจะแบบถูกทำอะไรแบบนั้น
ค่ะมัน ค่ะ รู้สึกเหมือนกับว่าน้องกลับมาบ้านนะเมื่อวานรู้สึกเหมือนน้องกลับมาบ้าน
ค่ะ แล้วพอไปที่ศาลแล้วทางศาลเขามีการตั้งทนายใหม่ทีนี้เรารู้สึกแบบกลัวหรือว่าเลยจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่เลย เพราะว่าแม่ก็เชื่อมั่นในหลักฐานในพยานแล้วก็เชื่อมั่นในทีมอัยการทีมทนายของเรามาตลอดอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนทีมทนายหรือไม่เปลี่ยนอะไรยังไงเราก็เชื่อมั่นของเราอยู่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเหมือนกระแสตอนเนี้ยถ้าเขาเอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะยอมไหมหรือว่าเราจะแบบยังทวงความยุติธรรมต่อ
หมายถึงว่าเอาเงินมายื่นให้เรา
ใช่
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะ คือแม่ไม่เอาเงินอยู่แล้วค่ะ แม่จนจริงแต่ว่าพวกเราก็อยู่